นี่โชคดีมาก เจอมะม่วงอะไรนะป้า มะม่วงเขียวเสวยหลง มะม่วงเขียวเสวยหลง
ลูกของลูกนะ บอกให้ก่อน
<laughs> ลูกของลูก เนี่ย มะม่วงเขียวเสวยหลง <laughs> วันที่ 1 ธันวา มีมะม่วงเขียวเสวยหลง อ่ะ กินตะ ก้นมากไกลนี่ ถ้าไม่อิ่มก็กินข้าวแตนน้ำไอ้นี่ไปด้วย ข้าวแตนน้ำ
อิ่มพอดีนะ
น้ำแตงโม โชคดีมาก อร่อยมาก มัน เขาเรียกอะไรนะ เขียวเสวยหลง คนขายยังงงเลย ไม่รู้มายังไงล่ะพี่ หนูก็ไม่รู้ ได้เท่านี้ก็ดีอร่อย แต่แกจัดเลยนะ มันหลงมาได้ยังไงเนี่ย เขียวเสวยหลง เขียวเสวยหลงในเดือนธันวา แซ่บหลาย แซ่บหลาย เขียวเสวยหลงในเดือนธันวา